สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับผมเลือกเอาเกมเวลา 02:00 ตรงนะครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับโอลิมปิกมาร์กเซย์จากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับเฟเยนูร์ดจากฮอลแลนด์ครับเกมแรกเฟเยนูร์ดเปิดบ้านชนะมาก่อน 3-2 นะครับมาร์กเซย์เนี่ยตัวหลักๆที่ไม่ได้เล่นในเกมที่แพ้ลียงครับมาเตโอเกวนดูซี่สดิกบากัมบูบัมบ้าเดียงน่าจะกลับมานะครับร่วมกับดิมิทรีพาเยตฝั่งของเฟเยนูร์ดมีคู่กองหน้าที่น่าสนใจครับเป็นหลุยซินิเทรากองหน้าโคลอมเบียจับคู่กับซีเรียลเดสเซอร์ครับกองหน้าไนจีเรียนะครับแน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาให้มาร์กเซเป็นต่อเงื่อนไขเนี่ยเฟเยนูร์ดขอแค่ผลเสมอจะเข้าชิงนะครับในขณะที่มาร์กเซไม่มีทางเลือกถ้าชนะ1ประตูต่อเวลาถ้าชนะมากกว่านั้นก็จะแซงเข้าชิงนะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมเนี้ยมาร์กเซเอาคืนแน่ครับกลับมาเล่นในบ้านศักยภาพโดยรวมถือว่าเหลื่อมกว่านิดๆด้วยครับสกอร์ที่เป็นไปได้ผมมองว่ามาร์กเซจะเปิดบ้านชนะไป3-1เข้าชิงนะครับดังนั้นคืนวันนี้คอนเฟิร์มไปที่โอลิมปิกมาร์กเซครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันที่กันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้เนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางด้วยนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะตี 2ตรงครับโรม่าจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะโรม่าของมูรินโญ่ชนะ1เสมอ3แพ้1ครับส่วนเลสเตอร์เสมอ3แพ้2ไม่ชนะใครจาก5เกมหลังสุดนะนัดแรกคู่นี้เสมอกันที่ King Power Stadium 1-1 วันนี้ต้องมาที่โอลิมปิโกสตาดิโอใน กรุงโรมของอิตาลีเขานะดูโรม่านะครับวันนี้คริสมอลลิงนะครับบรันคริสตันเต้และแทมมี่อับราฮัมเป็นตัวหลักส่วนเลสเตอร์นะครับมีจอห์นนี่เอแวนส์ครับยูริติเลมันส์และเจมี่วาร์ดี้นะคู่นี้โรม่าบังคับชนะกี่ประตูก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งจะนำดูแล้วโรม่าของมูรินโญ่เน้นสุดๆในรายการนี้พวกเขาหมายมั่นปั้นมือจะเป็นแชมป์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดูแล้วเลสเตอร์มาเยือนด้วยโอกาสเป็นของโรม่าชัดเจนนะครับประตูเดียวใน90นาทีพวกเขาน่าจะระเบียดไหวนะเพราะฉะนั้นสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับโรม่าชนะเลสเตอร์1-0นะครับเพราะฉะนั้นที่เด็ดเจ๊ดำมองเจ้าถิ่นเลยครับหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่า ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับติดตามพวกเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับตัวนี้หนึ่งคู่นี้เรื่องมาจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในเวลา5ทุ่มตรงไปดูศึกท้ายตารางกันครับวันนี้ซาแลร์นิตาน่าครับทีมอันดับ18วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเวเนเซียทีมอันดับ20อันดับบ๊วยนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางซาแลร์นิตาน่าเอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ ซาแลร์นิตาน่าในชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ เกมล่าสุดเสมอทางอาตาลันตามายอดเยี่ยมนะครับ1-1ครับส่วนทางเวเนเซียตรงกันข้ามเลยนะครับแพ้มา 5 เกมติดครับเกมล่าสุดแพ้กับทางยูเวนตุส2-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับซาแลร์นิตาน่าเนี่ยเกมรับจะมีทางเฟเดริโกฟาซิโอครับตรงกลางเอเดอร์ซอนและหน้าเป้าจะเป็นทางมิลานยูลิชครับส่วนทางเวเนเซียข้างหลังมาเตียกาดาล่าครับตรงกลางโทมัสอองลีและหน้าเป้าจะเป็นทางเดวิดโอเกเรเก้ครับก็ต้องบอกว่าซาแลร์นิตาน่ากำลังเครื่องร้อนนะครับร้อนแรงสุดขีด4เกมหลังสุดเนี่ยไม่มีแพ้ใครและเป็นการชนะถึง3นะครับพวกเขาโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าตามเอมโปลีทีมที่อยู่ในโซนปลอดภัยเนี่ยแค่2แต้มนะครับถ้าวันนี้เก็บชัยชนะได้ดีเนี่ยมีสิทธิ์อยู่รอดครับต้องมาเจอเวเนเซียที่ห่วยบรมครับพวกเขาแพ้มา9เกมติดแล้วนะฮะไม่ต้องลุ้นอะไรอีกแล้วยิ่งมองไปที่ head to head เจอกับทางซาแลร์นิตาน่ามา4เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ซาแลร์นิตาน่าทั้งหมดเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่น่าหยุดอยู่ครับวันนี้เวเนเซียน่าจะหมดใจไปแล้วด้วยแล้วก็ซาแลร์นิตาน่ากำลังเครื่องร้อนมีแรงจูงใจด้วยน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซียสบายๆ2-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆก็เชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดมีพวกเราสามประสานคอยเปิดป้อนข้อมูลดีๆให้คุณจากตรงนี้ทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ